วันนี้ต้องขอขอบคุณ สปอนเซอร์นะครับ เอ็ม พี บี Sweet Cake นะครับเบเกอรี่อร่อยๆ มงคลนะครับ ใครอยากทานก็สั่งกันได้ที่ Line at เอ็ม พี บี Sweet Cake ครับ สี่ ปีเกิดการงานการเงินกวาดทรัพย์เข้าประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีครับ เดือนกันยายนต้องบอกว่าเป็นเดือนแห่งหัวใจมังกรเดือนหนึ่งนะครับ ที่มีไฟคอยมากระตุ้นให้เกิดเรื่องดีๆ มากมายครับ ไฟเนี่ยก็เปรียบเสมือนการเดินทาง เปรียบเสมือนความพยายาม เงินตราที่จะประสบความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงความรักด้วย ฉะนั้นเนี่ยเรามาดูดีกว่าว่ามีปีไหนบ้างที่มีดวงแรง โอกาสจะประสบความสำเร็จสูงครับ ปีแรก ปีขาน มีการงานมากระตุ้นเรื่อยๆนะครับ ปีขานต้องบอกว่ายังเป็นปีที่ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ เหนื่อยจริงๆนะครับ เพราะว่ามีอะไรมากระตุ้นให้ทำเรื่อยๆ เงินก็อาจจะฝืดเคืองอยู่บ้าง แต่เป็นปีเกิดที่โชคดีนะครับ วิธีการที่ทำให้โชคดีมากกว่านี้คือการที่เรานะครับทำงานกับหัวหน้านะครับ ถ้าเราเป็นลูกน้องเนี่ยพยายามเข้าหาหัวหน้าเข้าไว้ นั่นคือสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ โดยสิ่งลูกค้าเนี่ยก็อยากจะให้เน้นที่ลูกค้าเก่า ลูกค้าเก่าเนี่ยนะครับที่เรามีอยู่ ลูกค้าระดับที่เป็นระดับจังหวัดก็ได้นะครับ หรือระดับประเทศก็ได้ยิ่งดีครับ ฉะนั้นเนี่ยปีขานต้องเหนื่อยนิดนึงครับ ผมพูดเลยว่าปีขานเหนื่อย แต่โอกาสมาเยอะมากๆเหมือนกันนะครับ ปีเถาะ ปีเถาะเนี่ยต้องบอกว่าเป็นปีกระต่ายที่เน้นเรื่องการงานการเดินทางเป็นหลักเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราขยับคนปีเถาะเนี่ยห้ามอยู่นิ่งๆนะครับ ต้องใช้การขยับเขยื้อนเป็นหลักเลย ฉะนั้นในการเดินทางไปติดต่องานนะครับ เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ งานการเกี่ยวกับเซลล์ประชาสัมพันธ์นะครับ เงินจะเข้าง่ายมากนะครับ ใช้การเดินทางเป็นหลักนะครับ การเข้าหาเป็นหลักนะครับ มีการพูดคุยกันนะครับ เราอาจจะรับฟังมากกว่าพูดจะเป็นสิ่งที่ดีครับ ปีมะแม่ ปีมะแม่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นปีปีหนึ่งที่มีโอกาสสูงสุดๆเลยนะครับ เพราะว่างานการเนี่ยเราจะเน้นในด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับ เราอาจจะเป็นตัวแทนนายหน้าก็ได้นะครับ และเป็นที่ปรึกษาก็ได้เหมือนกันนะครับ ในธุรกิจต่างๆ แล้วเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการสอนจะดีมากๆเลย เหมือนกับการที่เราให้ความรู้อาจจะเป็นโคชชิ่งก็ได้ นั่นคือเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็มีโอกาสสูงครับที่จะได้เงินจากสิ่งที่เราเนี่ยเคยทำเอาไว้ในอดีต หรือบางทีเนี่ยนะครับ เราสามารถขายของเก่าแล้วได้ราคาสูงอย่างมากๆก็ได้เช่นกันครับ ปีกุล ปีกุลเนี่ยต้องบอกว่างานเนี่ยก็จะมาเรื่อยๆสบายๆนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะมากดังหวังนะครับ แต่ก็จะมาเรื่อยๆ งานที่เหมาะในช่วงนี้นั่นเองนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา การศึกษาหรือว่างานออนไลน์นะครับ เราใช้ธุรกิจออนไลน์เป็นสื่อ ในการนำพาเราหาเงินนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราจะเน้นไว้นะครับ เรื่องของออนไลน์เป็นหลักๆเลยนะครับ เราอาจจะไม่สามารถที่จะเดินทางไปทำธุรกิจเองได้นะครับ อาจจะไม่เหมาะนัก แต่เราหาตัวแทนครับ ใช้สื่อนำไป แล้วก็จะทำให้เราเข้าถึงคนได้ง่ายกว่านี้ครับ นี่คือสีราศีปีเกิดนะครับ ที่ น่าสนใจมากๆนะครับ ยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ สำหรับใครที่อยาก ดูดวงสามารถติดต่อได้ที่ Line at @mindzapping นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ